สวัสดีค่ะ นี่เป็นการสักไรผมนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ และใช้เข็มนะคะ เข็มเส้นเดียวให้เหมือนเส้นผมจริงนะคะ ก่อนทำเราจะมียาชาทาให้นะคะ 40 นาทีนะคะ หลังจากสักเสร็จแล้วก็จะเห็นแบบนี้เลย เห็นเป็นไรผมขึ้นมาแบบนี้เลย จากตอนแรกลูกค้าจะตรงนี้มีขาวๆนะคะ คือมีผมน้อยนะคะ ผมบาง สักเข้าไปนะคะ ตรงที่เส้นไม่ขยับคือเป็นเส้นรอยสักนะคะ ผสมผสานกับผมจริง แล้วก็จะดูแบบสวยเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ทำให้หน้าผากดูแคบลง แล้วก็ทำให้รัดผมหรือว่าเกล้าผมดูรวบผมทำให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ร้านเราอยู่ตรงถนนนวมินทร์นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ ชื่อร้านSIAM TATTOO13 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มาง่ายมาสะดวกนะคะ ช่างเจี๊ยบก็ใจดีมากๆ สามารถสอบถามติดต่อได้ที่เบอร์ 0641653813 นะคะ หรือ add ID Line ที่ 0955805005 นะคะ เข้าชมผลงานได้ที่เพจสักคิ้ว 3 มิติ Jeab นะคะ สามารถสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ช่างเจี๊ยบตอบไวมากนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดินทางมาไกลจากศาลายานะคะ นครปฐมเนาะ <laughs> มาไกลเลยนะคะ จองช่างเจี๊ยบไว้ตั้งเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมานะคะ นั่งรถมาไกลๆ ช่างเจี๊ยบจะดูแลอย่างดีนะคะ ยังไงขอบคุณลูกค้าวันนี้มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ